เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้นะฮะเราก็อยู่ในเกม Zone Four อีกแล้วสำหรับวันนี้ผมก็มาพูดถึง patch ใหม่ที่อัปเดตเข้ามามันค่อนข้างที่จะโอเคเลยผมก็เลยอยากจะมาพูดสักหน่อยรอบที่แล้วเนี่ยเขาก็ทำให้เราเนี่ยเอาของที่พวกตกปลานะได้มาเนาะที่มันมีราคาขึ้นเพราะว่ามันจะเอาไปแลกของได้แต่รอบนี้เขาก็ทำมาอีกรอบหนึ่งเป็นอะไรที่ถูกใจผมมากเลยเพราะว่าเขาเอาพวกเศษยางอะไรเงี้ยมาให้เราแลกได้เดี๋ยวเราไปดูหน้ากิจกรรมกันว่ามันเป็นเรื่องไรสำหรับกิจกรรมนี้ฮะไปนี่กิจกรรมนี้ X Zone โฟร์ Extreme Michelle Snyder Event นะฮะแลกไอเทมดีต่อใจพี่เคิลจัดให้อันนี้ <laughs> โอเคกิจกรรมนี้ก็จะอ่าหกถึงยี่สิบใช้เวลาสองอาทิตย์โอ้ผมอยากให้มีนานๆนะกิจกรรมนี้แต่ก็นั่นแหละเขาน่าจะตั้งใจอยากจะ burn เงิน burn item ในเกมให้มันออกออกไปพวกขยะเนาะหลังจากได้รับไอเทมหลังจากได้รับไอเทมข้างบนครบตามกำหนดแล้วมาแลกก็ง่ายๆเลยไม่มีอะไรมาก เนี่ยใช้เศษยางเศษปลาพวกเนี้ย เอามาแลกของของที่จะแลกได้ก็จะมีเบ็ดหนึ่งหัวคือ นึกออกไหมว่าเราอ่ะไปตกปลามาเว้ยตกปลาแล้วได้ขยะมาเว้ย แล้วก็เอามาแลกเบ็ดตกปลาอีกที ไอ้เหี้ย กูกูที่รั่วเลย คือกูตกปลาได้ขยะมาแล้วอืมได้ขยะมาแล้วขายก็ไม่ได้ เอาไปแลกของมาก็ไม่มีราคาแล้วยังไงต่อก็เอามาแลกเบ็ดตกปลาเพื่อไปตกปลาเอาขยะมาอีกทีหนึ่งนี่เหรอ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามันก็มีอย่างอื่นให้แลกอยู่นอกจากเบ็ดตกปลานะเนี่ยมันก็มีนี่ แลนดี้เฮดเหรอ ที่เอาไว้ถอด skill ป่ะน่าจะใช่เอาไว้ถอด skill ก็แลกได้นะฮะปกติก็ หนึ่ง เอ็ม ใช่ป่ะปกติ หนึ่ง เอ็ม แล้วก็มีกันแตกด้วยอันนี้โคตรดีเลยเดี๋ยวผมจะไปลองแลกอันนี้ดูกันแตกนะ แล้วก็จะมีการแลกไอเทมทางเลือกที่สองมีสองทางเลือกนะนี่นี่เศษขยะนอกจากไอ้พวกนี้แล้วเนี่ยพวก ยางหอยอะไรเงี้ยมันก็ยังจะมีเนี่ยพวกเนี้ยที่เราเอาไปแลกของ อ่าไข่มาเปิดแต่ช่วงนี้มันไม่มีใครเปิดกันแล้วไอ้ไข่พวกนี้เนี่ย แต่ว่าเราก็ตกได้เยอะซะเหลือเกินแล้วก็กิจกรรมอื่นๆมันก็ได้มันก็แจก แจก แจกวัสดุพวกนี้มันแลกไม่รู้แจกมาทำไมเยอะแยะทึ่ง ถ้าได้มาก็ถือว่าเป็นของเกลือเลยแล้วมันก็ขายไม่ได้ด้วยเพราะไม่มีใครซื้อเพราะทุกคนมีนึกออกไหมทุกคนมีเยอะมากด้วยนะฮะไม่รู้ไปทำอะไรแล้วผมก็เอาไปโยนทิ้งโยนขว้างไปหลายอันแล้วด้วยก็ตอนนี้ก็เสียดายแล้วหลังจากนี้ผมต้องเก็บขยะแล้วแหละรอเขามีกิจกรรมมา burn ขยะก็ค่อยเอามาแลกเนาะ ขยะเราเริ่มจะมีค่าแล้วนะเราเราเริ่มมองเห็นแล้วว่า Zone Four เขาแบบ รอให้ขยะมันล้นก่อนเดี๋ยวเขาทำมาให้แลกออกไปอีกอืมคราวนี้หลังจากนี้ผมตกปลาหรืออะไรแล้วผมจะเก็บไปแล้วผมจะไม่ไปแจกกับไปทิ้งเอาไปลบอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยฮะ ตกปลาเหมือนเดิมนะ <laughs> ก็ตกปลาได้เศษขยะพวกนี้มาก็เอามาแลกเป็นเบ็ดตกปลาอีกเพื่อเพื่อไปตกขยะมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ เนี่ยแต่ก็ของดีเลยก็คือนี่กันแตกโอเคแล้วก็อันนี้ปลด ปลด skill ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูที่แลกกัน นี่มิสเตอร์สไนเดอร์นะฮะมิเชลสไนเดอร์นะฮะมาดู นี่ไหนว่า นี่ไงโอ้ผมผมผมไปถอนของจากคลังมาแล้วพวกเศษขยะปลาเนี่ย ยางเนี่ยผมมีผมเคยตั้งขายไปหลายรอบแล้วไม่ออกผมก็เลยไม่ขายแล้ว โอ้ผมมีพันห้าร้อยยาง สามร้อยครับสองร้อยเก้าสิบสองไม่ถึงสามร้อยแล้วก็พันหอย โหแลกได้ทีเดียวอย่างนี้แลกได้ทีเดียว แลกได้ทีเดียวแต่ผมไม่แลกหรอกเบ็ดจะเอามาทำไมในเมื่อเรา ได้ของขยะมาจากเบ็ดแล้วแล้วจะไปแลกเบ็ดมาทำไมอีกนึกออกไหม แต่เบ็ดมันก็มีโอกาสตกอ๋ออ๋อเดี๋ยวนี้มันตกไม่ได้ของ ultimate แล้วนี่ เออ แล้วก็อันนี้เอาไว้ถอด skill ตั้งแต่บวกเจ็ดขึ้นไป skill มันจะล็อกนะเราก็เอามาปลดล็อกเพื่อให้มันแลกเปลี่ยนได้ที่อยากจะแลกเลยก็คือนี่ ใบบวก ผมแลกได้กี่อัน โอ้ แลกได้ห้าอัน ใช้เงินหนึ่งแสน แลกไปเลยปะ แลกไปเลย นี่ โอเค เราได้ที่ burn ขยะแล้วแต่ผมเหลือหอยเยอะมากผมลองไปตั้งขายไหมว่าหอยเขาขายกี่บาท หอยเยอะมากหอยใช้แค่ห้าอัน อุ้ยครับเราก็เหลือเยอะเดี๋ยวผมไปขายเลยนะขายได้ช่วงนี้ผมว่าขายได้ ส่วนไอ้พวกเนี้ยผมอืม ไอ้พวกเนี้ยผมผมลบทิ้งอะไรออกหมดแล้วอะ ลองไปค้นคลังดูดีกว่าหอย หอยนี่ผมไม่น่ามีแล้ว อืมผมไม่มีหอยแล้วอ่ะ ผมไม่มีหอยแล้ว แต่ผมมีไอ้พวกนี้ เอาไปแลก อันนี้นินจาได้ นินจามันใช้เท่าไหร่ใช้เยอะไหม นินจา โอ้ใช้สองร้อยอัน เอ้ยไอเหรียญนี้เราไม่มีเหรอนินจาชักก้า มีนี่ไงเจ็ดร้อยอัน โอ้แล้วก็มีฉลามด้วยเอาฉลามไปขายดีกว่าอุ้ยเต็มว่ะ เอาฉลามไปขายเอา bluefin ไปขาย เดี๋ยวหาอะไรเก็บคลังเอา bluefin ไปขายทูน่าทูน่า เดี๋ยวมาลองดูเราจะแลก ของนินจาได้เท่าไหร่ มันต้องใช้ห้าอันใช่ไหมในการแลก ฮึบ แลกได้นิดเดียวเองผมว่า แลกได้สามอันน่ะ ไม่แลกดีกว่า มันไม่ถึงเกณฑ์ที่เขาให้แลกอ่ะ โอเค เราได้กันแตกมาห้าใบผมว่าก็โอเคแล้วนะ ผมว่าช่วงนี้เนี่ย กันแตกก็จะราคาร่วงนิดนึงนะฮะ <laughs> เพราะกันแตกแน่นอนว่าล้นตลาดแน่นอนนะฮะ ใครที่กำลังอยากจะบวก skill นะแนะนำว่า ไปซื้อกันแตกเลยช่วงนี้ราคา ร่วงแน่ เพราะว่าคนนะมีขยะกันเยอะ เดี๋ยวเขาก็เอามาแลกเนี่ย อย่างผมเนี่ย ผมก็เล่นมา สักพักหนึ่งแล้วนานแล้วแหละ ก็มีขยะเยอะก็มาแลกเล่นๆอย่างเงี้ยก็ได้มาห้าใบนะ แบบขนาดไม่ค่อยได้เก็บนะ ก็ยังพอจะแลกได้ห้าใบ อ่ะ เดี๋ยวเราลองส่งราคาปลาดู ว่าเราจะขายอะไรได้บ้าง ในแพทนี้ โอเคเลย ผมได้โอกาสนะ โละคัง ผมเลย ผมมีปลา หอยหอยเรามีเยอะ แล้วเขาใช้น้อย หอยคือ ทูบาน ที่จริงอะยางผมมีเยอะกว่านี้แต่ผมเอาไปแลกออกแล้ว โอ้โห ก็ร้อยหนึ่งอยู่ดีว่ะ อืม แต่ผมว่าร้อยหนึ่งก็เป็น ถึงมันจะถูกอะนะ แต่มันก็ขายออกนะ ผมคิดว่านะ หอยร้อยหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวผมขอจดก่อน หอยร้อยหนึ่ง ครับ อุ๊ย ครับ ครับหนึ่งพันว่ะ C A R P ครับหนึ่งพันยังไงต้องขายหนึ่งพัน เพราะถ้าไม่ขายหนึ่งพันเนี่ย คนนี้กินเรียบ จริง เว้ย ผมมีอยู่สาม สองร้อยกว่าอันก็สองแสนกว่าบาทอยู่นะ ก็ได้อยู่ แล้วก็ปลาคูป C C อะไรวะ C H U B ปลาคูป ปลาคูป สิบหก เค ยี่สิบ เค อ่ะ ผมว่า ยี่สิบ เค ออกแน่นอน เดี๋ยวไอ้พวกนี้มันก็ขายออก เนี่ย ไอ้พวก ไอ้พวกที่ตัด C H U B ปลาคุป ยี่สิบ เค โอเค แล้วก็อะไรอีกนะ อ่า อ่า บูฟินก่อน B L U E B L U E F B L U E บลูฟิน บลูฟินอยู่ไหนอ่ะ อืม ก็ หนึ่งร้อย เค หรือก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ ก็ไม่รู้ว่าตั้งแล้วจะมีคนซื้อหรือเปล่าด้วย เพราะมันหมดจิตเอ้ย มันก็ยังแลกได้อยู่มันแลก บูฟิน อ่ะ เอาไว้ก่อน ฉลามล่ะ H A R K ฉลาม โอ้โห สองร้อย ห้าสิบ เค สองร้อย ผมว่าสามร้อยออก ผมว่าสามร้อยออก แล้วมีอะไรอีกอะที่พอจะขายได้ จากกิจกรรมนี้ อืม หมดแล้วอะ ผมลองไปดูซิใบบวกราคาเท่าไหร่ ผมว่าลงแน่ยังไงก็ลงแน่ ใบบวกเห็นป่ะ ลงยิงด้วยว่ะ แต่ก็ M แพงขึ้นด้วยนะ ผมเคยขาย สองร้อย เค ผมขายไป สองร้อย เค ล่าสุดที่ผมขายไป แต่ตอนนั้นก็ M M ละ สามสิบแปด ก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ ตอนนั้น แซด เอ็ม ขาย สามสิบแปด อืม ราคาลงแหละ แต่ผมว่าเดี๋ยวก็คงจะลงอีก เดี๋ยวคนเอาขยะมาแลกออกมาเรื่อยๆ ก็ กวาดเอา กวาดเอา ใครที่อยากจะบวก skill ตอนนี้ก็มากวาดใบบวกไปซะถูกมากๆเลย ผมเป็นเงินบาทผมว่าก็ลงเหมือนกัน ผมว่าใบบวกที่เป็นเงินบาทก็น่าจะลงเหมือนกันนะนะ โอเค ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับวิดีโอนี้ครับผม กิจกรรม ก็เนี่ยเห็นไหมมีกิจกรรมอะไรพวกนี้มา M ก็ราคาขึ้น M แพงขึ้นนะฮะ ก็อยากให้ แซด เอ็ม อะนะ อยากให้ ไม่ใช่ แซด เอ็ม อยากให้ เขาเรียกอะไร จี เอ็ม จี เอ็ม อะเนาะ แบบว่าทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้ออกมาบ่อยๆนะ ควบคู่กับโปรโมชั่นจะดีมากเลย นะครับผม ไม่ใช่ว่าทำออกมาแค่โปรโมชั่นให้เราเติมเงินอย่างเดียว มัน มันก็ไม่รู้ว่าจะเติมเงินแล้วเอา เอาของไปทำอะไรอ่ะ เพราะคนมันเล่นน้อยลงอ่ะ จริงๆนะ ถ้า M ถูกอ่ะ คนก็ คนก็ไม่อยากจะเล่นอ่ะ คนก็ไม่มีแรงจูงใจก็จะ ซึ่งเราบอกว่ามันเป็นเกมต่อสู้ก็จริงนั่นแหละ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ คนก็อยากจะหาเงินกับเกม หารายได้กับเกมอยู่ดีเนาะ ถ้า M มันแพงคนก็อยากจะกลับมาเล่น โปรโมชั่นก็จะขายได้ แต่ถ้า M มันถูกเนี่ย คิดแต่โปรโมชั่นออกมา M มันก็ คนมันก็ไม่อยากจะเล่นอ่ะ โปรโมชั่นมันก็ขายไม่ค่อยได้หรอกเนาะ อืม ซึ่งแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะ มีโปรโมชั่นออกมา แล้วก็ มีเขาเรียกอะไร มีโปรโมชั่นออกมาเรื่อยๆ เพื่อดึงดูดคนมาเติม แล้วก็มีกิจกรรม burn M ให้ M ราคาขึ้นเพื่อดึงดูดผู้เล่นใหม่ๆด้วย นะฮะ เนี่ย ถ้า M ราคา สามสิบแปด บาทนี่ลงเกฟก็ยังรายได้ เจ็ดร้อย บาทอยู่นะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า จี เอ็ม เนี่ยจะทำกิจกรรมแบบนี้ออกมาให้เราเรื่อยๆหรือเปล่า แต่ผมว่าเขาก็จะทำมาแค่ช่วงนึงแหละ เดี๋ยวพอ M มันตกไปเยอะๆอีก เดี๋ยวเขาก็จะทำแบบนี้ออกมาอีก อืม ผม ผมคิดว่ามันเป็นแบบนั้นนะ เพราะว่าเขาไม่สามารถ burn M ได้ตลอดอ่ะ เขา เขาต้องรอให้ M มันเฟ้อก่อน แล้วค่อย burn ก็ ก็โอเคนะ ผมว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็โอเคนะ แต่ถ้าทำกิจกรรม burn มาเรื่อยๆอย่างเงี้ย ผมว่าก็ มัน มัน เดี๋ยวของมันจะล้นตลาดอ่ะ เออ ของมันจะล้นตลาด แล้วของมันจะถูก เออ มัน มันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะ ถึงแบบว่า M แพงนะ แต่ว่าของที่แบบระดับ Ultimate ระดับ Legend อ่ะ โคตรถูกเลย คนก็ไม่ใช้ M นึกออกไหม คนก็ไปซื้อเป็น เป็นเงินบาท แล้วสุดท้ายแล้ว M ก็ต้องถูก เพราะว่า เพราะว่าคนเพราะว่า เอ็มมันแพงอ่ะ <laughs> แต่ของมันราคาถูกอ่ะนึกออกไหม ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของ Channel นี้ลาไปก่อนนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย